วันนี้เป็นการแข่งขันของสีหน้ากากในรอบ semi final ของกรุ๊ป D หน้ากากวิทยุ หน้ากากนายพราน หน้ากากมดตะนอย หน้ากากหมีเหล็ก
คนอื่นน่ะซิกและแซกแต่ผมนั้นโคตรจะ relax เธอบอกว่าดีแต่ก็แปลกเพราะเธอเคยเจอแต่สุดแสบมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงาม Let it go, let it go, and then rise like
หน้ากากไหนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ของกรุ๊ป D และหน้ากากไหนจะถูกกระชากหน้ากากวันนี้รู้กัน สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับเจอกันเป็นประจำนะครับเข้าสู่รายการ The Mask Singer หน้ากากนักร้อง การค้นหาตัวตนภายใต้หน้ากากนะครับเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและวันนี้อยู่ในรอบ semi final ของกรุ๊ป D ครับกับ4หน้ากากที่จะมีแค่2คนเท่านั้นที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ของกรุ๊ป D ส่วนอีก2คนจะต้องถูกกระชากหน้ากากออกมาโดยคณะกรรมการทั้ง7ท่านซึ่งพร้อมอยู่แล้วปรบมือ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับป๋าเต็ดครับพี่ตั๊ก ไอซ์ครูอ้วนจียอนพี่หอยและพี่หนึ่งจักรวาล วันนี้ทุกคนยิ้มแย้มนะครับ เหมือนเป็นงานมงคลของไอซ์กับครูอ้วนเลยเหมือนบ่าวสาวเลยครับวันนี้
ครับ เดี๋ยวมันเหมือนเจ้าบ่าวกับแม่เจ้าสาวมากกว่านะครับผม
ฮะ เจ้าสาวสิเจ้าสาว
เจ้าสาว
อุตส่าห์เปิดทาง
ครับ
เรามาถึงซีซั่นที่ 4 กันแล้วหน้ากากทุกๆหน้ากากเนี่ยเขาสรรสร้างงานกันมากว่าจะมาถึงบนนี้เนี่ยเขาสร้างทุกอย่างที่ปิดบังหมดเลยและยังเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมที่ทำให้เราไม่รู้และนั่นเนี่ยคือความสนุกของ
ครับ ครับ
The Mask Singer ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับครูครับ สีหน้ากากวันนี้จะเป็นใครนะครับกระชากหน้ากากเขาออกมาครับก่อนจะเริ่มการแข่งขันชมกติกาก่อนเลยครับ
กติกาการแข่งขันในรอบ semi-final ของกรุ๊ป D วันนี้เริ่มทำการแข่งขันคู่ที่ 1 ระหว่างหน้ากากวิทยุกับหน้ากากหมีเหล็ก คู่ที่ 2 ระหว่างหน้ากากมดตะนอยกับหน้ากากนายพราน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบจะมาจากคะแนนโหวตของคณะกรรมการและคนดูในสตูดิโอ ผู้ชนะจะได้เข้าสู่รอบต่อไป ส่วนผู้แพ้จะต้องถอดหน้ากาก
ได้ทราบกติกากันแล้วนะครับเจอคนแรกของรอบ semi-final ของกรุ๊ป D เลยครับหน้ากากวิทยุ
ในสังคมเมืองที่วุ่นวายแต่ไร้ซึ่งสีสันของดนตรีและเสียงเพลง ยังมีหนุ่มน้อยที่รักการฟังวิทยุเป็นชีวิตจิตใจ
มันดูอ้วนๆน่ะ
เพราะการฟังวิทยุเป็นการปลดปล่อยความสุขทางอารมณ์ได้อย่างคลาสสิกที่สุด ถึงวิทยุจะดูโบราณไม่ทันสมัยไม่โดนใจวัยรุ่นสมัยนี้ แต่วิทยุอย่างเขาก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนฟังได้ทุกที่ทุกเวลา
ตัวเขาไม่สูงมากนะ เพราะว่า สเกลเมื่อเทียบกับประตูอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเป็นคนไม่สูงเนาะ
แล้ววันนี้เขาจะส่งคลื่นพลังเสียง พลังเสียงของหน้ากากวิทยุ ให้ไปอยู่ในใจของทุกคน
ความที่เป็นหน้ากากวิทยุนี่มีสิทธิ์เป็นพวกแบบดีเจอะไรอย่างนี้ไหม
เจ๊แหม่มอะฮะเจ๊แหม่ม
เฮ้ยก็เป็นไปได้เพราะว่าพี่แหม่มก็ร้องเพลงเพราะ
ซูเปอร์สตาร์คนนี้พร้อมอยู่แล้วครับขอเสียงปรบมือให้หน้ากากวิทยุ
ว้า
หอม
ตัวเล็กนะป๋า
ใช่กางเกงหลอกอ่ะ
ไม่แน่เขาอาจจะแบบว่าแม่เขาเปิดเพลงให้ฟังไปอย่างนั้น
แม่เป็นดีเจ
ฮะ
พ่อเป็นดีเจอะฮะ
พ่อหรือแม่หรือลูกผมวะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ในรอบ semi-final ของกรุ๊ป D ครับหน้ากากวิทยุจะใช้เพลงไม่เหมือนใครจากดีเจอราร์ดถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆครับหน้ากากวิทยุครับ
No. Na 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 na. Oh, baby. คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม เพราะผมไม่เหมือนใคร That's what I'm talking about. คุณคงตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชา แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น คุณแค่เศร้ามองที่เขานั้นเปลี่ยนไป แต่ผมนั้นห่วงใยมองมาตรงนี้แล้วเปลี่ยนใจ ถึงลูกผมดูโจรแต่คุณจะปลอดภัย You never be alone เพราะว่าผมอยู่ปลอบใจอะมีแค่เราสองให้ผมไปกอดใคร เพราะสิ่งที่ผมต้องการไม่เพียงแค่คุณกับกอดไง Just wanted you to know and it might and it's so baby It's time to move on หากเป็นผมคงดี หน้าตาไม่ค่อยหล่อแต่รวมรวมแล้วมีเสน่ห์มากจะรักใครสักคนคุณจะบอกว่า hey yeah เชื่อผมได้เลย คุณจะบอกว่าโอเค You can trust me เพราะว่าผมไม่โมเมทำให้คุณสนุกทำไมรู้สึกไม่เบื่อหน่ายไม่มีช่วงโปรโมชั่น just having fun no retire ไม่มี introduction มีผมกับคุณนั้น we smile จะมีเพียงแค่คำมันว่าผมรักคุณจนวันตาย คุณคงไม่เคยเจอกับใครต่อใครที่คล้ายผม เพราะผมไม่เหมือนใคร That's what I'm talking about. คุณคงตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชา แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น โอ้โห Come on babe, here we go. คนอื่นน่ะซิกและแซกแต่ผมนั้นโคตรจะ relax เธอบอกว่าดีแต่ก็แปลกเพราะเธอเคยเจอแต่สุดแสบที่กระแทกหัวใจเธอสุดแจ๊ดทำให้เธอเศร้าตั้งแต่แรกแต่ผมจะแรปให้คุณได้ยิ้มให้คุณรู้สึกว่า swag ยับยับไปแค่นั้นในพวกผู้ชายได้คุณเธอแต่ผมจะทำให้คุณได้รู้ว่ารักของผมต้องลงทุนมันอาจจะแลกมาด้วยความสุขจะไม่มีการบ่นว่าขาดทุนจะหากว่าคุณจะการุณก็รับรักแค่ทารุณกรรมทำเหมือนกับผมมันอื่นไปพี่วิทยุก็รับประกันว่าไม่มีวันข่มขืนใจไอ้พวกตัวปลอมที่คุณน่ะเจอมันก็ชอบมาหื่นใส่บ้างก็ลื่นไหลไก่แจ้ดูแย่มันไม่แฟร์เลยว่าแม็กถึงไม่ค่อยจะหล่อแต่ก็เชื่อใจนะครับไม่มือไวนะครับรักแล้วก็คือรักจะไม่ทำให้เราต้องอัตคัดให้มีความสุขซะมากกว่าทุกข์จะไม่ทำให้เธอรู้สึกติดคุกรักคุณคนเดียวแล้วจะไม่มีชู้ my boo เพราะผมไม่เหมือนใคร That's what I'm talking about คืนคงตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชาแต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น คุณคงไม่เคยเจอ Baby คืนคมตั้งเท่าไรกับพวกผู้ชายเย็นชา แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใคร เหล่านั้น
หน้ากากวิทยุครับปรบมือ Yeah.
คือไม่รู้ซีซั่นนี้มันเป็นอะไรนะฮะ มันเหมือนผม top form มาก
<laughs> ผมชอบคนอวยตัวเอง
คือจริงๆแล้วถ้าในวันนี้เนี่ย ถ้าคณะกรรมการ รวมทั้งคุณลุงคนนั้นด้วยนะครับ
พี่หนึ่งเองพี่หนึ่งเอง
ผมบอกเลยตามผมมาทั้งหมดเถอะ แล้วคุณจะมาถูกทางนะครับ เสียงปลายเสียงของเขาไวบาโต้แบบนี้นะฮะแบบหางเสียงแบบนี้ผมว่าเป็นใครไม่ได้หรอกครับเขาคือเบลสุพลแน่นอนครับ
แปลว่ามั่นใจมากว่าเป็นพี่เบลสุพลนะ
เบลสุพล1,000,000%
ให้บอกใบ้หนึ่งประโยคให้กับคณะกรรมการเชิญเลยครับหน้ากากวิทยุครับ
ถ้าอกหัก ให้โทรหาพี่อ้อยพี่ฉอด แต่ถ้าอยากถูกกอด โทรหาพี่วิทยุเลยจ้า
จียอนครับ
ตามพี่หอยค่ะ
เขาคือ
พี่เบลสุพล
เบลสุพลนะครับพี่หนึ่งครับ
เขาไม่ได้ปิดบังเสียงอะไรของเขาเลย ผมว่าอย่างเพลงครั้งที่แล้วเขาจะปิดบังตัวเองมั่งแต่ครั้งนี้คือเสียงเขาเต็มๆเลยเบลสุพลครับ
นี่ไง
เบลสุพล
ผมเนี่ยชีวิตนี้เนี่ยตามใครก็ได้นี่คือคนสุดท้ายที่ผมอยากตามอ่ะจริง
ๆ ป่านี่ มาเถอะ
แต่มันอดไม่ได้จริงครับเนื่องจากว่าพอร้องออกมาเนี่ยหางเสียงของเขาเนี่ยเอกลักษณ์ของการที่ใช้หางเสียงแบบแบนๆนะครับผมขอตอบว่าสุพลพัวสิริลักษณ์
หรือ
เบลสุพล
ป๋ากับสุพลเบลดิ แต่มันมีอยู่จุดหนึ่งทำให้แบบดิฉันฉุกคิดขึ้นมาเพราะเมื่อวันสัก2-3 วันก่อนเนี่ยโทรศัพท์ดิฉันเนี่ยมีชื่อคนหนึ่งขึ้นมา VJ เจ๊แหม่ม ขึ้นมา
อ๋อเจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่มเจ๊แหม่มร้องเพลงเพราะไหม
เพราะมาก
ขอเป็นเจ๊แหม่มแล้วกันดีเจ
เจ๊แหม่ม
อ้วนคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่คนที่ชอบของเก่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องไปคิดไปไกลถึงเรื่องของดีจงดีเจอะไรเงี้ย
เราคิดกันลึกไป
ถูกต้อง
ครับ
เขาคือ แกงส้มค่ะ
คือ ใจอยากจะตามพี่หอยแต่คิดว่าเอ๊ะถ้าเป็นพี่เบลเนี่ยมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่า <laughs> ก็เลยแอบคล้อยตามครูอ้วนว่าเอ้ยจริงๆน้องชายของไอซ์คนนี้เนี่ยร้องเพลงได้หลายรูปแบบมากแล้วก็ความสูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ ก็คือคุณแกงฮังเลเดอะสตาร์นี่แหละครับ น้องแกงส้มครับ
แกงส้มธนทัศน์นะครับ
ครับ
กรรมการแต่ละท่านต่างก็มีความมั่นใจที่แตกต่างกันนะครับแล้วมาลุ้นกันว่าหน้ากากวิทยุจะใช่แกงส้มธนทัศน์เบลสุพล ดีเจเจ๊แหม่มหรือไม่และในช่วงหน้ามาพบกับคู่แข่งสายร็อกหน้ากากหมีเหล็ก
Let it go, let it go. I'm the one with the wind and sky. Let it go, let it go.
ถ้าเปรียบเจียนเป็นอาหารคุณจะให้เจียนเป็นอาหารอะไรคะ
เป็นอะไรก็ได้จะกินให้เรียบเลย
คุณคิดว่าคุณเป็นผู้ชายเจ้าชู้หรือเปล่าครับ
ผมไม่เจ้าชู้ครับ
แล้วคุณคิดว่าป๋าเจ้าชู้ไหมครับ
ป๋าไม่เจ้าชู้หรอกครับป๋าบ้ากามครับ